กาญจนบุรี ผอ.โรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า พร้อมคณะผู้บริหาร รุดเยี่ยมให้กำลังใจ ครอบครัวบ้านน้องหญิง กับน้องก๊อก ส่วน สจ.เบ็นซ์ พร้อม สอบจ.ทีมพลังกาญจน์ ของหมอหนุ่ย รมช.คมนาคม พร้อมควักกระเป๋าส่วนตัวสร้างบ้านให้ใหม่ ครอบครัวสุดดีใจ แต่ติดปัญหาเรื่องที่ดิน จากกรณีนางสาวหทัยชนก หรือครูตุ๊กตา ศรียานา ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า ลาดหญ้าวิทยา หมู่ 1 ตำบลลาดหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ได้นำคลิปวิดีโอขณะเดินทางไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ตามโครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน มาโพสต์ลงใน ติ๊กต๊อก ชื่อ tooktah.sriyana โดยคลิปวิดีโอมีความยาว 40 วินาทีเศษ พร้อมกับบรรยายข้อความระบุว่า จุกในอกครูจริงๆ เยี่ยมบ้านนักเรียน เลือกเกิดไม่ได้ แต่หนูสามารถเป็นคนดีได้ ผู้สื่อข่าวรายงานล่าสุด นางบุษกร ท่าสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า ลาดหญ้าวิทยา นางสาวทิพวรรณ เดชะตียภพ รองผอ.โรงเรียน พร้อมคณะทีมบริหารโรงเรียน ร่วมกับนายนิติกรแสงทอง สมาชิกสภาอบจ.กาญจนบุรีเขต 1 นางนฤมลเขียวทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลลาดหญ้า ได้เดินทางไปพบครอบครัวดังกล่าว เพื่อให้กำลังใจและเป็นตัวแทนมอบเงิน ที่ได้รับการบริจาคจากสมาชิกกลุ่มไลน์ศูนย์หงส์ทองจำนวนหนึ่ง ให้เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ซึ่งทำให้สมาชิกภายในครอบครัวทั้ง 5 คน ประกอบด้วย 1. นายพายุพรหมพันธ์ บิดา อายุ 28 ปี 2. นางสาวอัญชลีผิวผ่อง มารดา อายุ 25 ปี 3. นางจินตนายิ่งสมศรี ยาย อายุ 50 ปี 4. เด็กหญิงสุภาพรผิวผ่อง หรือน้องพร อายุ 9 ขวบ และ 5. เด็กชายฉัตรชัยผิวผ่อง หรือน้องก๊อก อายุ 8 ขวบ สองพี่น้องที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ที่วัดทุ่งลาดหญ้า มีความรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ นายนิติกรแสงทอง หรือสจ.เบ็นซ์ สอบจ.กาญจนบุรีเขต 1 กล่าวว่า เบื้องต้นเด็กและครอบครัวยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ทางทะเบียนราษฎร์ จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการต่างๆ ส่วนการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนั้น ผมจะใช้เงินส่วนตัว เพื่อนำมาสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวดังกล่าว ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และจากการที่ได้ประสานกับนายฉกาจ อาสาสนา ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองกาญจนบุรี ก็คาดว่าภายในวันนี้จะนำเจ้าหน้าที่อส.อำเภอเมืองกาญจนบุรี เข้ามาทำการรื้อถอนเพิงพักออก เพื่อเตรียมการสร้างบ้านให้ใหม่ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการสร้างบ้านจึงไม่ต้องพึ่งหน่วยงานราชการ โดยตนจะใช้งบส่วนตัว รวมทั้งงบจากสอบจ.กาญจนบุรี ทีมพลังกาญจน์ นำโดยท่านสุรพงษ์ปิยโชติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ออกให้ทั้งหมด ซึ่งเรื่องการสร้างบ้านนั้นจึงไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องการเรียนของเด็กทั้งสองคน ก็ต้องฝากให้ทางผู้ใหญ่บ้าน เจ้าของท้องที่ และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ช่วยกันดูแลต่อไป ส่วนเรื่องการบริจาคนั้น ก็ขอให้ผู้ที่ต้องการให้ความช่วยเหลือ ประสานไปที่ผู้นำท้องที่ หรือประสานไปที่ทางโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า ที่เด็กเรียนหนังสืออยู่ ส่วนตัวแล้วไม่ขอเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขณะที่นางบุษกร ท่าสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้า ลาดหญ้าวิทยา ได้กล่าวให้กำลังใจกับครอบครัวดังกล่าวว่า ทางโรงเรียนได้รับทราบข่าวจากคุณครูว่าที่บ้านของเด็กนักเรียนค่อนข้างทรุดโทรม ซึ่งการที่คุณครูทราบก็เพราะทางโรงเรียนมีนโยบายเยี่ยมบ้านนักเรียน ซึ่งผอ.ให้คุณครูแต่ละห้องเลือกเด็กนักเรียนห้องละ1คน ที่ฐานะทางบ้านยากจนที่สุด ซึ่งโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้ามีนักเรียนทั้งหมด 947 คน รวม 29 ห้องเรียน ซึ่ง 29 ห้องเรียนจะมีเด็ก 29 คน ที่จะได้รับความดูแลในครั้งแรก แต่เมื่อคุณครูที่มาเยี่ยมบ้านนักเรียนมาพบสภาพดังกล่าว ทางโรงเรียนรวมทั้งรองผอ.โรงเรียนและคณะจึงเข้ามาดูแลในเบื้องต้นก่อน ซึ่งในฐานผอ.โรงเรียนรู้สึกดีใจแทนที่มีหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน และที่ผ่านมาทราบว่าทางผู้ใหญ่บ้านหมู่1ตำบลลาดหญ้ารวมทั้งอบต.ลาดหญ้าได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือโดยตลอด ไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน ซึ่งต้องขอขอบคุณแทนครอบครัวดังกล่าวด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับเด็กหญิงสุภาพรอายุ 9 ขวบ และเด็กชายฉัตรชัยผิวผ่องอายุ 8 ขวบ สองพี่น้องอาศัยอยู่เพิงพักกับพ่อแม่และย่ารวม 5 คน มีความกว้างประมาณ 5 เมตร ยาว 6 เมตร ส่วนที่ดินเป็นเอกสารพทบ.5 มีเนื้อที่ประมาณ 3 งาน หรือ 300 ตารางวา ภายในพื้นที่มีบ้านที่เป็นเพิงพักของญาติพี่น้อง 3 หลัง แต่สภาพไม่ต่างกันมากนัก ซึ่งที่ดินแปลงดังกล่าว มีนางสาวสุนิสาพรหมพันธ์ พี่สาวของพ่อเด็กทั้งสองคน เป็นเจ้าของ การที่นายนิติกรแสงทอง สอบจ.กาญจนบุรีเขต1 ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดี จะเข้ามาสร้างบ้านหลังใหม่ให้นั้น ยังคงติดปัญหาในเรื่องของที่ดินจุดที่จะใช้ก่อสร้าง หากเป็นไปได้ อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาพูดเจรจาเรื่องแบ่งที่ดิน ให้สร้างบ้านเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะไม่ต้องการให้เกิดปัญหาขึ้นในภายหลัง ทั้งนี้ หลังจากที่สื่อโซเชียลที่เผยแพร่ข่าวสภาพบ้านของเด็กนักเรียนทั้งสองคนออกไป ทำให้สังคมออนไลน์เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งบางส่วนได้ตำหนิไปถึงผู้นำ คือผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งทำให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1 คือนางนฤมลเขียวทอง รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เพราะหลายปีที่ผ่านมา ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวมทั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด แต่ติดขัดในเรื่องของพ่อเด็กนักเรียน ซึ่งเกิดมาไม่เคยมีบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อปี 2554 เคยไปพบและแนะนำให้ไปทำบัตรประชาชน พร้อมทั้งอธิบายถึงสิทธิ์ต่างๆ ที่จะได้รับเมื่ออายุครบ 60 ปี แต่พ่อของเด็กก็ไม่ยอมไปทำ จนถึงปัจจุบัน ซึ่งหน่วยงานต่างๆ ได้เข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยไม่เคยทอดทิ้งแต่อย่างใด จึงขอชี้แจงให้สังคมออนไลน์ทราบถึงข้อเท็จจริงดังกล่าว
ขอบคุณมาก ไม่ เอาลูกมาพาผอ.ไปพี่ว่าบ้านหนูอยู่ไหนเนาะผอ.ลาไปผอ.ยังไม่เห็นบ้านลูกเลย หลังนี้ของใคร อ๋อแต่ไม่อยู่แล้วไปอยู่ทางนู้นแทนอ้าวอยู่นี่นึกว่าไม่อยู่คุณแม่เหรอ คุณยายเหรอ
สวัสดีค่ะ
ทำไมคุณยายยังวัยรุ่นเลย เขาเป็นยายเหรอคะ ขออนุญาตนี่คุณแม่เหรอ
คุณแม่
ยุ่งหน่อยนะพอดีเพิ่งมารู้ว่าอยู่แบบนี้เลย แล้วคุณครูก็ตกใจก็เลยสงสารไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวก็จะดูตามหน้าที่เนาะไม่ต้องกังวลคุณพ่อไปทำงานเหรอ เหรอ โอ้ย ไหนลองยืนกับผอ.หน่อยสิแบงค์ลองถ่ายรูปเด็กๆเดี๋ยวไปถ่ายรูปของเขามากเดี๋ยวขอไอ้นี่เนาะ มาลูกชาย มาวันนี้ผอ.มาเยี่ยมบ้านเลย
ภูมิใจ
คุณยายบอกปลื้มใจ
อ่ะคุณยาย
คุณยายช่วยคุณแม่ค่ะคุณแม่น่าจะเขินลูกชายลูกสาวมาใกล้ๆลูก ก็ ทางโรงเรียนก็รับทราบจากคุณครูนะคะ ว่า มาพบเด็กที่ว่าน่าสงสารอะไรเงี้ย พอดีมันเป็นนโยบายเยี่ยมบ้าน แล้วผอ.ก็ให้คุณครูเลือก นักเรียนห้องเรียนละ1คนที่ยากจนที่สุดไม่ใช่ว่าดูแลคนเดียวนะก็เรียงลำดับมาจากยากจนที่สุดอะไปหาที่ต้องก็คือจะได้เร่งด่วน ก็โรงเรียนเรามีเนี่ย947คน ก็29ห้องเรียน พอ29ห้องเรียนเนี่ยก็จะมีเด็ก29คนที่จะได้รับการดูแลครั้งแรกเลยตอนนี้พอดีคุณครูมาเจอเนี่ยแล้วก็ส่งมาท่านรองทิพวรรณนะแล้วก็ทีมบริหารผอ.และคณะครูที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มาดูแลก่อนแล้วก็เจอคุณยายในรูปเห็นคุณแม่ แต่ก็ติดตามตลอดนะติดตามตลอดแล้วก็ดีใจที่ หน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยด้วยนะเพราะว่าทุกฝ่ายต้องช่วยกัน แล้วก็รับทราบจากทางผู้ใหญ่บ้านทางอบต.ทางอะไรต่างๆก็เคยช่วยอยู่แล้วช่วยมาตลอดใช่ไหมคะ อันนี้โรงเรียนก็ให้ทุนการศึกษาไปเท่าไหร่เมื่อวานท่านรองให้ในแบงค์เท่าไหร่นะ แล้วก็ทางเขตมาเยี่ยมแล้วนะคะโดยที่ท่านผอ.เฉลิมชนรักลีลาวัฒน์เนี่ยก็สั่งการให้มาดูแลอย่างด่วนเลยนะเดี๋ยววันไหนว่างก็จะเชิญท่านมาด้วยนะโอเค ดีใจไหมลูกดีใจไหมมีคนมาเยี่ยมเยอะๆดีใจไหม
5 คน เรียงเป็นปลาเลย
นอนด้วยกันหมดเลยค่ะไม่แยก หรอคะ ลูกศิษย์ที่ไหนก็ให้คุณครู เห็นรูปแล้วชื่นใจเยี่ยมมาก
ครับครับนี่แหละครูสอนมาดี
ติดมาเป็น ผู้ช่วยเหลือตัวแทนของ
ครับครับนั่นแหละครูสอนมาดี
นี่ทุกอย่างจะ เป็นแบ็คตัวเราเองทั้งหมด
ครับครูครับเราก็ได้คิดอะไรผมเนี่ย
แล้ว
เ
เดี๋ยวก็จะว่าผอ.มันทำไมมาไขว่ห้างหา
ไม่เป็นไรลูกศิษย์ ไม่เป็นไรลูกศิษย์
ผอ.ปลื้มใจเนาะ เดี๋ยวก็มาช่วยเรื่อยๆในวัดดีขอบคุณนะลูก คุณแม่ด้วยเนี่ยต้องขอบคุณเยอะๆ เพราะว่ารู้จักนิสัยครู
เข้าใจต่อเข้ามาดูแล้วนี่ครับผู้ใหญ่บ้านมันก็สามารถอะไรได้ว่าเขา
เรื่องของเขา มันเรื่อง ของสายนี้
เขาก็ต้อง
สายนี้ดูคนนี้พอ สายครูต้องดูนักเรียน รู้เปล่า
ใช่ไม่รู้เขานโยบายทำ
คนไทยด้วยกัน
ครับใช่มานั่งหรอกมานั่งดูนั่งรถตู้ผ่านอ่ะนั่งออกจากขอนแก่น
จบเลย แต่ครูก็ดีใจนะเห็นเบนซ์ลงพื้นที่ด้วยอ่ะ
ครับก็รู้ก็สามารถไปหมดแล้ว ตอนนั้นหมู่ 7ก็ต้องแก่ก็ไฟไหม้ก็ไปช่วยเขาสร้างบ้านอยู่
โอ้สาธุ
ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับทางเด็กและครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการต่างๆนะครับก็เบื้องต้นเนี่ย ก็จะต้องใช้เงินส่วนตัวจากที่วันนั้นที่ผมมาลงพื้นที่กับทางกำนันพวกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ปลัดอาวุโสนะครับ เบื้องต้นก็คือว่าผมเนี่ยจะหาทุนส่วนตัวคืองบประมาณส่วนตัวนี่แหละครับก็จะมาสร้างบ้านให้เด็กใหม่ นะครับ กับแล้วตอนนี้ประสานกับท่านชกาศอาศาสนาปลัดอาวุโสอำเภอเมืองนะครับก็ตอนนี้วันนี้น่าจะลงแล้วอสจะมาลง เคลิงเพื่อจะสร้างบ้านใหม่แล้ว ก็คิดว่าคงไม่ได้ ต้องพึ่งหน่วยราชการนะครับในเรื่องทำบ้านก็คือใช้งบส่วนตัวของผมและก็ทีมงานพลังการนำโดยท่านสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคมก็จะสร้างบ้านให้เด็ก แล้วก็เรื่องส่วนเรื่องจะช่วยเหลือด้านต่างๆแม้ว่าการเรียนอะไรเนี่ยก็ต้องฝากทางท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้นำ หน่วยราชการต่างๆช่วยดูแลต่อไปครับแต่ผมเองก็จะเข้ามาช่วยดูแล ต่อไปครับ ก็เบื้องต้นนะครับผมก็ ถ้าอยากจะช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยก็อยากให้ประสานทางผู้นำนะครับหรือว่าทางผอ.โรงเรียนนะครับผมก็ไม่อยากจะเข้าไปส่วนตัวผมไม่อยากเข้าไปอยู่ในวงเขาเรียกอะไรวงจรช่วยรับบริจาคอะไรเงี้ยครับผมไม่ขอยุ่งดีกว่าส่วนตัวผมนะครับก็อยากจะให้ประสานไปทางผู้นำแล้วก็ผอ.โรงเรียนเองนะครับ ว่าจะอยากจะบริจาคช่วยเหลือเด็กครอบครัวนี่ไง ครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ เหล่งวาริน รายงาน